มาชวนชิมชวนกินนะคะ ต้มเลือดหมูกระดูกหมูอ่อนหมูสับนะคะ แซ่บๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ช่วงอากาศเย็นนี่กินดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ แซ่บๆ นะคะ ใส่ใบตำลึงหมูสับนะคะ เลือดนะคะ กระดูกหมูอ่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ มาเลยค่ะ แซ่บๆ แซ่บๆ แล้วนะคะ อร่อยอร่อยร้อนๆ นะคะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย โอ้ย กินแล้วนะคะ แล้วก็เติมพริกลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้มีรสชาตินะคะ กลมกล่อมกลมกล่อมไปเลยนะคะ ก็เป็นคลิปนะคะ สั้นๆ นะคะ มาแนะนำเมนูที่อร่อยอร่อยนะคะ ช่วงเช้า ช่วงกลางวัน ช่วงเย็นกินแล้วมีกำลังนะคะ บำรุงสมองของเรานะคะ ให้แจ่มใสแจ่มใสนะคะ ก็เป็นคลิปที่เป็นเกี่ยวกับอาหารนะคะ ที่ทำให้ร่างกายนะคะ เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ เพราะเราใบตำลึงนี่นะคะ เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะ ช่วยปกป้องคุ้มครองดูแลร่างกายของเรานี่ค่ะ ให้ดีขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ตำลึงนี่สุดยอดนะคะ สุดยอดนะคะ ใส่ผักเยอะๆ เดือดเดือดเดือดอยู่นะคะ กำลังเดือดร้อนๆ นะคะ ทานแล้วก็มีความสุขนะคะ เวลาอากาศเย็นนะคะ ถ้าทานแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าเราอะ โอ้โห อุ่นๆ นะคะ เลือดลมในร่างกายของเรานี่ก็ โอ้โห แหม ขึ้นเต็มที่นะคะ ไหลเวียนได้ดีที่สุดนะคะ ก็กินทุกวันอุ่นๆ นะคะ ก็ดีนะคะ ต้มนะคะ ร้อนๆ นะคะ ร้อนๆ อุ่นๆ นะคะ นี่นะคะ เดือดๆ นะคะ ก็เป็นเมนูที่สุดฮิตของตัวเราเองเหมือนกันนะคะ เพราะชอบค่ะ ชอบมากๆ นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดี